มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
ก่อนบ่ายคลายเครียดชุด Lovely พี ที
ดีดีดีใช้ได้อ่า
น้องน้องน้อง
เอาสวัสดีพี่
หวัดดีเอาเบนซินแม็กเต็มถังนะถ้าเกิดว่าถังนี้เต็มแล้วก็ไปเติมอีกถังหนึ่ง
ครับ อ่ะโอ้โหนี่พี่ตกลงรถพี่นี่มีถังน้ำมันกี่ถังกันแน่ครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงเลยน้องคนอย่างพี่นะมีเงินนะแต่พี่ใช้เงินกับสิ่งที่มีค่า
อ้าวงั้นพี่เตรียมเงินไว้เยอะๆเลยครับ
อืม
เอามาให้ผมเพราะผมเนี่ยเป็นคนที่มีค่า
เฮ้ยมีค่าไงน้อง
มีค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่า นี่ค่าเพิ่งโทรมาตาม
อืมไอ้น้องขัดอะไร
ค่ากะหรี่ปั๊บ
โอ้โห
ไปสระบุรีซื้อมาให้แม่มาเจ็ดลัง
นี่ที่พูดมานะเข้าใจผิดแล้วไอ้เนี่ยมันค่าใช้จ่ายไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่มันมีค่า
แหมพี่ผมล้อพี่เล่นครับพี่เพราะว่าพีทีเนี่ยอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุข
อ่าฮะ
ถามพี่คำหนึ่งครับพี่มีบัตร Max Card Plus หรือยังครับผม
ทำไมอะน้อง
ถ้าพี่ยังไม่มีผมแนะนำให้สมัครสมัครง่ายๆเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวครับถ้าพี่สมัครปั๊บพี่ก็จะได้รับส่วนลดมากมาย ลดทั้งค่าน้ำมันลดทั้งค่าเครื่องดื่มลดค่าน้ำมันเครื่องและร้านค้าที่ร่วมรายการอีกเพียบพี่จ๋า
โหไอ้น้องของดีๆแบบนี้พี่จะไม่มีได้ไงพี่มีแล้ว
แสดงว่าพี่มีรถหลายคัน
โอ้พี่ไม่อยากจะคุยนะรถของพี่ไม่ว่าจะเป็น Ferrari Lamborghini Audi
ที่พูดมานี่
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีคันเดียวพี่มีอย่างละสองคัน
โอ้ยแสดงว่าเป็นอัครมหาเศรษฐอาหาร
ไอ้น้องพี่ไม่ได้ว่าไปถึงขั้นแบบไปหาอะไรกินมั่วพี่ระดับไม่ถึงขั้นเศรษฐี
พี่
แค่พอมีใช้
ถามนิดนึงพี่ทำอาชีพอะไรครับพี่
โอ้อาชีพพี่ทำเยอะมากไม่ว่าจะเป็นไอติมทอดหรือว่าจะเป็นครีมกันแดด
อุ้ย
ผสมรองพื้น
โอ้โห
เออนี่ล่าสุดพี่อยากจะทำหนังแล้วก็ทำซีรีส์แล้วก็ทำอะไรที่มันส่งเกี่ยวกับ Netflix
ทำซีรีส์
ใช่
Netflix
ใช่
หน้าตาอย่างผมนี่พอจะเป็นดาราผมขอเล่นแบบเล่นอะไรเล่นหนังกับพี่ได้ไหมครับ
พี่ ได้ไอ้น้องดูลักษณะแล้วน้องมีความสามารถอะไรอ่ะ
นี่ไง โธ่ความสามารถผมนี่เพียบ
ไหนความสามารถเอายกมาสักตัวอย่างหนึ่งดีกว่า
อ่ะโธ่ผมไม่บอกตรง อ้าว
โอ้ยสวัสดีคุณ
คุณทองแท้
โอ้ยคุณระดม โอ้โหเอฟนี่มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่านะฮะเห็นคุยกับลูกน้องผมนานมากแล้วเนี่ยผมมองมาจากชั้นสิบห้านึกก็มีปัญหาก็เลยรีบลงมา
เป็นไงครับ
โอ้โห
นะครับ
มองเลยตาดีมากเลย
อืมตาดีมากเลย
มีอะไรมีอะไรกันบ้างครับ
ไม่มีนะครับคุณทองเปลวครับผม
เฮ้ยทองแท้
คือพอดีคุณพี่เขาเนี่ยเขากำลังจะทำหนังครับผมก็เลยอยากจะเป็นนักแสดงในสังกัดเขาครับผม
ใช่ครับ
คุณระดม
ครับผม
คุณจะทำหนังเหรอ
ตอนนี้ก็คือแบบมีเงินก็อยากจะทำหนังทำซีรีส์อะไรพวกนี้ครับ
ถ้าจะเอาไอ้จอห์นวิกไปเล่นเนี่ยนะก็ได้เลยนะฮะเอาไปได้เลยแต่มีข้อแม้นะครับ
อ่าฮะ เอ้า เออ อะไรครับ
ถ้าเอาไปแล้วเนี่ยอย่าเอามาคืนผมนะ
อ้าวคุณคุณทองแท้พูดขนาดนี้ผมก็คงไม่กล้าเอาไปแล้วล่ะครับ
โอ้โหนี่นอกจากไม่ส่งเสริมยังมาผลักไสนะครับ
นี่ไม่ใช่ฉันว่าผลักไสแกนะ
ครับ
พอดีฉันได้เห็นว่าแกมีความสามารถเป็นเด็กที่มากไปด้วยความสามารถทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ ครับพี่
อืม
คือส่งเสริมนะแล้วก็สนับสนุนด้วย
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะ
อะไรครับ
ไอ้สิ่งที่คุณจะทำมันก็ดีนะแต่ผมไม่อยากจะคุยนะเดี๋ยวจะหาว่าผมเป็นคน error
โอเวอร์
โอเวอร์
เดี๋ยวจะหาว่า over
อืม
อันนะ
ไอ้พวกวงการบันเทิงเนี่ยคุณระดมผมผ่านมาแล้ว
เฮ้ยคุณเอาอะไรมาพูด
คุณรู้จักไหมเมธาฟ้าแวบๆคนนี้นะผมก็เป็นคนผลักดันเขา
เฮ้ยใครอะเมธา
คุณโอ้โหแสดง
เขาเป็นใครอะ
แสดงว่าไม่เมธาเนี่ยเขาไปดังต่างประเทศ
อ๋อ
ทำเพลง
เมธาที่ชอบไลฟ์สดไงล็อก
แล้วไปดังต่างประเทศ
ไปดังต่างประเทศทำไมเขาต้องไปดังต่างประเทศไม่ดังที่เมืองไทยเราอะ
เมืองไทยไม่มีใครฟังเขา คนไทยฟังเพลงเขาไม่ถึง
อ๋อแฟนคลับเขาอยู่เกาหลี
ต้องไปไม่ไม่ใช่ ปล่อยเป็ดแค่นี้เอง
โอ้โอ้ไม่ไกลออกตาดไปนี่อะไร
อ๋อ ไม่ไกลเลย
ใช่ก็อยู่ไอ้นี่ค่ายลีลาเรคคอร์ดไง
เออ อ๋อลีลาไอ้ค่ายนี้ที่ว่าไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ไม่ไม่เน้นอะไรนะ
โอ้โหไม่เน้นรายได้
แต่ว่า
เน้นรายจ่าย
อ่า
แล้วมีตังค์มีตังค์
มีตัง
นี่แหละผมก็ทำมาแล้ว
ค่ายรวย สุดยอด
อ๋อในเมื่อคุณทำเมธาฟ้าแวบๆมาแล้วเออแล้วอย่างไอ้พวกวงการหนังวงการละครอะไรเนี่ยคุณเคยทำเคยผ่านไหม
ครับ อย่าว่าแต่หนังแต่ละครเลยคุณระดมผมนี่นะนักพากย์เนี่ยผมก็เป็นมาแล้ว
เฮ้ย
จริงเหรอ
เคยฟังอาจารย์ยอดไหม
อาจารย์ยอดไอ้อะไรนัตถิกัมมะอะไรนะ
นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
สมะพลัง ฮะ
สวัสดีครับผมอาจารย์ยอดรายงานตัว
นี่คุณ
ท่านก็มาเป็นนักพากย์ก่อนจะมาบรรยายเรื่องไอ้บันทึกกรรมอะไรเนี่ย
ไม่ธรรมดา
นี่คุณเสียงพากเหมือนเขาเลยนะเนี่ย
เอ้ยก็ได้นิดหน่อย
เฮ้ยไหนคุณลองพากพากให้ผมดูนะอยากดูลีลาการพากของคุณ
เฮ้
การพากย์หนังสมัยก่อนเนี่ย
อ่ะ
มันจะเป็นเสียงแบบนักพากย์
อืม
แล้วก็มีไตตรงไตเติ้ลอะไรมาเดี๋ยวผมจะลองให้ดูแล้วกัน
ได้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 
ทำเองคนเดียวเลย
พอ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 บริษัทเมโทสิงโตเห่าพระเอกขี่เต่าตกเขาตาย
โอ้โหเดี๋ยวนี่ชื่อบริษัท
เมโทสิงโตเห่า
เมโทรเนี่ยอยู่แถวประตูน้ำแต่สิงโตเห่าสิงโตที่ไหนเห่า
ถูกต้องฮะ สิงโตกิน ไป
อ๋อ
แล้วพระเอกที่ไหนพระเอกบ้าอะไรขี่เขาไอ้ขี่เต่าตกเขาตาย
ก็เต่ามันเป็นไงหลังเต่ามันงี้งี้
อ่า
เออ
เนี่ยที่เหมือนถนนหลังเต่าอ่ะ
ใช่
อ่าฮะ
ก็ไปนั่งนั่งเนี่ยเป็นก็เอียงไปซ้ายเอียงไปขวา
พระเอกประมาท
ถนนไม่ค่อยดีก็พระเอกขี่เต่าตกเขาตายเลย
เนี่ย
โอ้
เกิดอุบัติเหตุ
เออเอางี้ก็ได้เปลี่ยนก็ได้พอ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 บริษัทหยิบยืมภาพยนตร์ภูมิใจเสนอ
โอ้โห
โอ้โหไม่ใช่แค่ชื่อบริษัทก็น่าจะเจ๊งแล้วล่ะครับ
ไม่ไหว ดอกลอย
หยิบยืมไปก่อนทุนยังน้อยอยู่
อ๋อ
เอาเมโทรสิงโตเห่าดีกว่า
ได้แต่ว่าเอ
มันภาคเดียวๆนี่มันรู้สึกมันจะ
อ มันมันมันเสียงอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีตัวแสดงด้วย เฮ้ย ไอ้จอน พอจะรู้จักใครที่เล่นแสดงหนังได้บ้างวะ
โอ้ ไม่ไม่ต้องหาใครเลยจอนเองเลย
เฮ้ยเขาอยากเล่นเพราะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาอยากเล่นซีรีส์ของผม
จริงป่ะ
คุณปั้นเมธามาแล้วนี่
เออเออเออ
นี่ปั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันผอมลงมันดูดีเว้ย
พร้อมครับผม
อ่า
รอรอใช้ได้ไม่ธรรมดา
ใช้ได้ใช้ได้
ไหนลองลองเอางี้ดิลองลองไปเดินเทสหน้ากล้องให้ดูดิ
ได้ได้ครับ
เอาพร้อมพร้อมพร้อมเออเริ่มดีขึ้น สถานที่แห่งนี้เคยเป็นป่าช้าอีกยี่สิบปีต่อมาเปลี่ยนเป็นเท็กซัส แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำไพแม้แต่โลงผีอันพังผุก็ไม่อาจจะระบุชื่อเขาได้
ตีดินิว
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ และแล้วเขามายืนเด่นสง่าณที่แห่งนี้เขาเหลียวมองไปทางด้านซ้ายว้ามองไปทางขวามองไปข้างหน้า มองตรงข้ามภาค บ้าป่ะมองทางซ้ายหันขวามองทางขวาหันซ้ายมองข้างหน้าหันหลัง
มอง มองตามคนดูในทีวี
เฮ้ย
ไม่ได้พระเอกไม่มีอนาคตรั้นผู้กำกับ
ร้านได้ไงอ่ะ
ไม่ได้ล้างฉีกฉีกไม่ได้ครับ
โอ้
โทรไปตามไปสวนได้ป่าวะ
ย เออครับอย่างนี้
โอ๊ยทำอะไรกันอยู่คะทำอะไรกันอยู่
เอ้า
อ๋อกำลังหาดาราเอามาเล่นหนังเพราะว่าคุณระดมเนี่ยเขาจะทำทำหนังทำละครทำซีรีส์
อ่า
น่าสนุก น่าสนใจ
เคที่สนใจไหมอ่ะ
สนใจหนูอยากแจมด้วยอะค่ะ
คืออยากเล่นเหรอ
อยากเล่นเลย
เออแล้วจะเป็นตัวอะไรถ้าจะเล่น
เอ้าเราทำหนูต้องนางเอกอยู่แล้ว
อยากจะเล่นเรื่องอะไร
ผู้หญิงฆ่าใคร
มีแต่ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะเออ
เออ
มีที่ไหนทำอ๋อนางเอกออกไปเล่นสงกรานต์
อ๋อ
อ่าก็เปียกตัวแฉะ
แล้วโดนสาดน้ำ พี่หลิว
อ้าวนี่
กลับรถเก๋งไปก็ไม่ได้เพราะว่าหลิวเตอร์หัวชอบขับมอเตอร์ไซค์
ไม่ได้ครับ จ้ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นไปหยิบมอเตอร์ไซค์มา
ได้ได้ <coughs> มอไซค์มาแล้วมาแล้วอ่าแน่แน่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หยิบมอเตอร์ไซค์มา
มาแล้วมอไซค์มาแล้ว
อ่าแล้วก็สะบัดสะบัดสะบัดปั๊บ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 เสร็จแล้วก็ไปตากบนราวบ้าหรือเปล่าเนี่ย
สะบัดปั๊บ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 
เออไม่ใช่กางเกงมอเตอร์ไซค์ไปจูงมอเตอร์ไซค์มา
เห็นใจ
โอ
ได้ได้เห็นใส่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 มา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 เอาไว้
้ย รันไอ้คนเนี้ยรัน
จูงมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาเลย
เฮ้ยอะไร
ไอ้เผือกวันนี้มึงต้องไถให้ได้สิบหกไร่ไอ้บ้า มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่
อ้าว
เปลี่ยนตัวใหม่ดีกว่า
ไถนา
ไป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 
เปลี่ยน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 ดีกว่าคุณเล่นได้ไหมเนี่ยไปเอามอเตอร์ไซค์
อ๋อ
เอามอเตอร์ไซค์มา
มอไซค์มอไซค์
คนหนังผมเสียเวลากับพระเอกคุณมากนะถ้าเกิดทำ
อืมจริงๆเชียว โอ้นี่มอเตอร์ไซค์อะไรแฮนด์สูงขนาดเนี้ย
อ้าวช้อปปิ้งไงครับ
แหมนี่แหละ chopper
ขี่ chopper ไปช้อปปิ้ง
มันสูงไปเอาต่ำลงมาหน่อยว้า
สูงไป ได้
โอ้โหมันต่ำไปจะไปยังไงเนี่ยฮะ
อะ
อ่าโอเคแล้วก็ค่อมไปที่มอเตอร์ไซค์ จะโจจะโจทะจะจิจะกระโดดหนังยางเหรอจ๊ะ คร่อมมอเตอร์ไซค์หรือขี่แมวเนี่ย
คอมอไซค์
สูงสูงหน่อยคร่อมมอเตอร์ไซค์เฮ้ย
ลุกอ่าเยี่ยม
มาเสร็จปั๊บ เอามือขวาล้วง ไปในกระเป๋าขวาหยิบกุญแจขึ้นมา หยิบขึ้นมาเฮ้ยตายแล้วอันนี้ดอกนี้ไม่ใช่กุญแจตู้โยนทิ้งไปหยิบมาอีกดอกหนึ่งว่าเอ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่กุญแจบ้านโยนทิ้งไปหยิบมาอีกดอกหนึ่งไอ้โยนทำไมดอกนั้นใช่
อ้าว
เอ้คุณระดมฮะช่วยหยิบกุญแจหน่อยครับ
ครับ อ๋อได้ครับ
ขอบคุณมากครับคุณระดมที่
ยังอยู่นี่อยู่นี่อ๋อ
เอายังไม่ให้อ่ะ
ยังไม่ได้ให้
เอาเอามาหยิบอะไรมาล่ะ
อ้าวก็เห็นเขาโยนมา
ไม่โยนผมยื่นผมยื่นอ๋อยื่น
ไม่ใช่นู่นอยู่นู่น เออขอบคุณคุณระดมฮะที่ร่วมกับพวกเรา
ร่วมสนุกกับพวกเรา
อ่าเสียบไปที่คอมอไซค์ปั๊บเริ่มเริ่มสตาร์ท
เออขอโทษรถหรือเรือดำน้ำ
ฮะ ไม่ได้ใช้นานฮะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ต้องสตาร์ทขาเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นสตาร์ทมือแล้ว
อ๋อเดี๋ยวโอเคโอเค
เครื่องเย็นเครื่องเย็น
กดเครื่องสตาร์ท
เย้เย้เฮ้ย โอ้โหบิดอะไรต่างหนาเลยพี่
มันอยู่ที่ผมภาค
อ๋ออยู่ที่คนภาคคุณต้องทำ
สตาร์ทมือ
อะไร
จะบิดอะไรนักหนา
มันอยู่ที่ผมบิด
เห็นไหม
เอาพอดีพอดี
ลั่นแล้วเถียงลั่นแล้วเถียง ครับ
บรึบรับบรึบรับบรมบรม
เดี๋ยวเสียงอะไรเมื่อกี้
สตาร์ทไงอ๋อที่ไอ้ chopper เนี่ยนะคุณระดมเสียงมัน
ใช่เสียงมันจะดับดับติดติดดับดับติดติดใช่เสียงอย่างนี้ดับดับติดติดดับดับติดติด
ใช่ใช่ สตาร์ทรอไว้ปุ๊บเป็นเวลาเดียวกับที่ฉีม่งเดินทางมา เห็นหลิวเตอร์หัวเดินเข้าไปทัก ตายแล้วดูสิเป็นผู้ชายภาษาอะไรอ่ะให้ผู้หญิงมายืนรอตั้งนานป่านนี้เพิ่งมาถึงคนบ้าคนผีทะเลรู้ไหมเขาไม่เคยยืนรอใครขนาดนี้เลยนะเขาไม่ยืนตั้งแต่สามสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยรอถ้าไม่มาอีกห้านาทีรถขยะต้องเก็บฉันไปแน่เลยที่หลังจะมาช้าอย่างนี้นะอีตาบ้า
งอนงอน
เขาด่าผมเหรอ
อ่าปล่อยเขาเขาต่อว่าต่อขานแล้วแล้วหลิวเตอร์หัวก็โต้ตอบไปที่ฉีม่งเฮ้ย
งอนงอน
อายของเขาเออเฮ้ยฉีม่งจ๋ารู้ก็รู้อยู่ว่ารถในกรุงเทพมันแยะไฟแดงมันก็เยอะมันต้องติดเป็นของธรรมดามาด่าพี่ทำไมล่ะจ๊ะเฮ้ยบี แล้วแล้วฉีม่งตัดใจคล่อมมอไซค์ บ้า บ้า
อ้าว
นั่งงี้มันจะขับยังไง
หนูก็อยากนั่งเอาหน้าชนกับเขาไม่ได้หรอ
ไม่ได้ก่อนไปทิ้งหลัง
นี่คือนี่
ก่อนไป
มันบะ
ป้า แล้วแล้วรถเริ่มออก เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม นี่สามล้อประตูน้ำเหรอ เร็วเร็วเร็วป้าม ออกเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง นี่ภาคการ์ตูนอยู่เลยเนี่ย ทำตลกไปบุ๋มเฮ้ยไอ้จอน
เออ นี่เติมลมหน่อยดีกว่ายางนิ่มไป
ก็ขี่นั่น
เติมสมองด้วยรั่ว เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง รถเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา วิ่งกันก่อน ทางลูกรัง ทางเรียบ ทางลูกรัง ทางเรียบ ทางลูกรัง ทางเรียบ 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 ทางเรียบแล้ว ทางเรียบแล้ว
เรียบอ่ะ
คุณระดมครับ
ครับผม
เป็นไงครับพอจะสร้างหนังได้แล้วหรือเปล่าครับ
สร้างครับแต่ว่าไม่เอาสองคนนี้นะครับ
เอ้าทำไมฮะ
เพราะว่าเขาเล่นไม่ตามคุณเลยครับ
นี่เขาอุตส่าห์มาถ่าย demo ให้นะคุณต้องรับเขานะ
ครับผม
อ๋อเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
เอางี้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้พิจารณาแต่ว่ายังไงคุณได้เล่นอยู่แล้วล่ะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
แต่ที่แน่ๆเบนซินแม็กเต็มถังผมได้ยัง
เอ้าไม่ ไม่เติมไปเขายังอะ
เบนซินแม็กเต็มถังผมได้ยัง
มัวแต่พักเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไปเติมไปเสียเขา
เบนซินแม็กเต็มถัง
เติมแล้วเติมแล้ว
เติมไปเติมเติมตรง
จัดเลยจัดเลย
เรียบร้อย
ไหนคุณอยู่กับผม
จัดจัดจัด
สวัสดีค่ะ คุณเพชรพราว
อืมลิ้นเยอะนะยะเอามาสักอันสิ
แหมได้ข่าวว่าคุณเพชรพราวก็ลิ้นแพรวพราวไม่ใช่เหรอคะ
แหมเขาก็พูดกันไปเรื่อยเลยไม่ใช่เรื่องจริงหรอกฉันน่ะไม่ได้แบบลิ้นแปลวเอาอะไรหรอกยะ
หนัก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 กว่านี้เยอะเลยค่ะ วันนี้เนี่ยกาแฟพันธ์ไทยเวลาเป็นไทยเวลาพันธ์ไทยยินดีต้อนรับค่ะอยากรับเป็นเมนูไหนดีคะ
เออฉันอยากกินอะไรหวานหวานอะไรแบบนี้มีอะไรแนะนำบ้างอะ
อู้ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะเมนูแนะนำใหม่ก็คือตาลปี๊ด return ค่ะกลับมาตามคำเรียกร้องแล้วนะคะถ้าเป็นสายหวานหอมละมุนเนี่ยก็จะต้องเป็นชาไทยตโนดค่ะแต่ถ้าเป็นสายเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดโดนใจก็จะต้องเป็นจี๊ดกาแฟค่ะ
อุ้ยถ้าอย่างนั้นฉันอยากลองแบบตาลตะโนดอ่ะ
เป็นชาไทยตโนด
ใช่
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ
จ้ะนี่เอาเนี่ยด้วยติ๊บคือมันยับอ่ะไม่อยากใช้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปรีดให้นะคะ
ไม่ต้องรีบเอาไปเลยไปใช้ เงินเยอะ
โอ้โหได้ค่ะ
รวย
คุณมะพร้าวค่ะ
ว่า
รับอะไรเพิ่มดีไหมคะ
แหมนี่เธอเนี่ยอยู่เป็นเอาอกเอาใจจริงๆนี่เลียเก่งขนหน้าแข้งฉันหายหมดแล้วเนี่ย
อย่าว่าแต่ขนหน้าแข้งเลยค่ะทุเรียนที่หนามเยอะๆเนี่ยเลียจนเป็นขนุนมาแล้วค่ะ
คุณน่ากลัวมากสงสารแฟนเธอจริงๆไปทำงานไป
ได้ค่ะ
นี่เอมสต็อกของที่เช็คอะเช็คให้หรือยังฮะ
สต็อกของแป๊บหนึ่งนะคะเจ
ดูสิ
น้ำ
นี่นี่
เลี้ยงฉันจะตายเยอะเลย
แหมพวกคุณสองคนนี่เข้ากันเป็นปี่เป็นทำเป็ดเลยนะ
เอ๊ะเป็นปี่เป็นขลุ่ยค่ะ
นี่
เออ
เข้ากันยังไงคะคุณ
ก็ทำไมอ่ะก็พวกคุณสองคนอ่ะรวมหัวกันแกล้งเอม
ว้ายใครแกล้งอะไรฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย นะฉันแค่หิวน้ำ
เอม เอมครับ
คะ
ผมมีงานใหม่จะให้เอมทำเอมจะได้ไม่ต้องมาโดนพวกนี้สับโขกอยู่อย่างนี้ครับ
งานอะไรเหรอคะ
เอ้าเอมชอบเขียนบทไม่ใช่เหรอคือตอนนี้พี่กำลังจะลงทุนทำหนัง
โอ้โอ้ตายเขียนบทได้เหรอจะทำหนังเหรอคะคุณพี่อุ้ยตายแล้วถ้าจะทำหนังอันนี้ความใฝ่ฝันแต่เด็กเลยค่ะอยากเล่นไม่เกี่ยงบทนะบทอะไรก็ได้แต่ขอเล่นนางเอก
ใช่ครับ เหรอ
ค่ะ
คุณเล่นนางเอกได้เหรอ
ได้ค่ะลอง
ไม่เกี่ยงบทเลยแต่ขอเป็นนางเอก
ไม่เกี่ยงบทอะไรก็ได้ส่งมาเลยแต่ขอเป็นนางเอก
อยากได้แบบ character ที่ว่าเป็นนางเอกแล้วก็คือผิดหวัง
ผิดหวัง
ผิดหวังจากความรัก
ค่ะ
จากครอบครัวแล้วตัวเองก็ไปสัมมเลเทเมา
ค่ะ
มีอาการเมาเมาทั้งวัน
เมา เมาทั้งวัน
ครับ
ทำยากนะคะ
ไม่ยากนะ คุณทำไม่ยากนะ
ยากคนเมาทำยังไงไม่รู้อาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงคะ
คุณจำไม่ได้
ฮะ
อาการมันเป็นยังไงเวลาเมา
อาการคือเมาแล้วมันแบบมันไม่ไหวมันต้องเติมอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อตาจะแดงๆตาแดงๆไหม
คือมัน ตาแดงๆอันนั้น ด้วยครับ คุณลองแสดงอาการแต่ไม่เอานอน
ไม่เอานอนนะคะ
เอาแบบเมาแล้วพร่ำเพ้อแบบชีวิตตัวเองรันทดหดหูห้าสี่สามสอง action
โอ๊ยทำไมชีวิตฉันมันถึงเศร้าอย่างเงี้ย
ผัวเลี้ยงนก
ผัวเลี้ยงนก วันวันลูกมันไม่เคยป้อนข้าวตกเย็นมันไปป้อนข้าวนก
แขนมากแขนมากโมโห
โอ๊ยคอยดูนะฉันจะฉันจะเอานกแกเนี่ยไปปล่อยให้หมดเลยฉันจะไปทิ้งให้หมดเลย
ครับเยี่ยมมากครับ
ดีไหมคะ
เยี่ยมมากครับโอเคคุณแสดงได้ดีมากเลยนะครับสำหรับบทนางเอกนี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออโทษนะคะ นี่แสดงดีแล้วเหรอคะ
ครับผม
คุณลองดูวิชาจากฉันก่อนไหมคะฉันเล่นดีกว่านี้อีกนะคุณ
ลองดูวิชาจากคุณ
วิชา
ใช่ค่ะ
มันพูดคำศัพท์อะไรของมันก็ไม่รู้เหมือนคนนอนน้อยอะค่ะ
ครับผมลองดูวิชาจากคุณหน้าทางจะไลฟ์สดตีสองตีสาม เออถ้าเกิดคุณอยากเป็นนางเอกไหนคุณลองแสดงแบบนางผมต้องการแบบนางเอกแบบต่างจังหวัด
โอ้ยถ้าอย่างนั้นถนัดเลยค่ะ
อ่าไหนแล้วคุณแบบเป็นแบบนางเอกแบบต่างจังหวัดห้าสี่สามสอง action
พี่เบ้าไปเที่ยวกับน้องไหม
วิ
ไปกินข้าวที่บ้านกันต้มแกงหนำกล้วยร้อยไต่โห้ง
อ่าใช้ได้ครับแต่นี้ว่าคุณชวนพี่บ่าวแต่พี่บ่าวไม่ไปคุณรู้สึกงอนแล้วก็ง้อเขา
พี่เบ้าไปจะไปกินแต่ร้อยนี่น้ำจุบน้ำกล้วยได้อย่างฝั่งเพ่พี่เบ้านะไปนะไปนะไปนะไว้เดี๋ยวให้แม่ทำให้กินร้อยจังหู
ตื้อยังไงพี่บ่าวก็ไม่ยอมไปคุณโมโหจัดเลยด่าไอ้พี่บ่าวเนี่ยไปเป็นชุด
โอ้ยช่วยไปก็ไม่ไปบ้าไปนี่แต่บ้านมีแกงลุยใช่ไหมใช่ไม่ไปหรอกก็ทำนู่นชวนนี่ชวนนั่นก็ไม่ไป
โอ้โหนี่สุดยอดถือว่าด่าได้เจ็บแสบมากครับ
ไม่ได้ค่ะเขาทำผิดหลักค่ะผู้กำกับ
ผิดหลักยังไง
ก็คุณอยากให้ด่าเป็นชุดด่าแบบเมื่อกี้มันไม่ใช่ด่าเป็นชุด
เอาได้ยังไงอะ
ด่าไงเป็นชุด
เสื้อกางเกงหมวกรองเท้าผ้าใบเฮ้
เฮ้ย ผมเอาคุณเล่นเป็นตัวตลก
ได้เอา
เดี๋ยว
ไม่เอานางเอกเป็นตัวตลก
เอาเดี๋ยว จะเป็นนางเอก
นางเอกตลกนางเอกตลก
ก็ได้อ๋อนางเอกตลกได้ค่ะ
แต่ทีนี้คือผมบอกตรงเลยนะว่าไอ้นางเอกที่แบบว่าดูหน้าไทยๆแล้วแบบธรรมดาแบบอย่างเงี้ยผมไม่ชอบ
เอา
ผมอยากได้แบบร้ายๆอ่ะ
อ๋อ
นางเอกแบบร้ายๆเกี้ยวกาด
จัดไปค่ะโถอีนี่
เฮ้ยการแสดงคุณดีมากเลยครับชื่ออะไรนะครับ
ดิฉันเหรอคะ
อ่ะฮะ
ชื่ออะไรคะ
มะพร้าวมะพร้าว
โอเคค่ะชื่อมะพร้าวค่ะ
คุณมะพร้าวการแสดงคุณดีมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคโอเคเอางี้ว่าเดี๋ยวผมให้คุณเป็น
โอ้โห ฉันแสดงน่าสงสารไหมคะ
นี่ผมบอกตรงๆเลยนะถ้าเกิดเขายับเยินมากกว่านี้จะดีมากเลยเอาให้ยับไปเลยอะ
ไม่ใช่ช่วยช่วยเลย
อะไรนะอะไรนะ
จะไปพอจะไปเอานี้ไง
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเอาพอเลย
เนี่ยผมเวลาเขาไม่รู้จะพูดอะไรเขาก็พูดมั่วๆไปเนาะ
พอค่ะ
พอ
พออันนี้คือแสดงจริงนะคะเนี่ยอีกคนนี้มันแสดงจริงนะคะ
โอ้โหแม่แต่เพราะการแสดงของคุณนี่เล่นสมจริงสมจังมากเลยนะครับคุณสองคนนะ
ได้ไหมคะ
ใช้ได้ใช้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ไหมคะ
อ่า
นี่พี่ดมแต่งเรื่องอะไรคะเนี่ยมีตบกันแหลกลานด้วย
อ๋อถามว่าเล่นเรื่องอะไรเหรอไอ้เรื่องที่ตบนี่คือมันเป็นเรื่องที่สอง
อ้าวแล้วเรื่องแรกอะคะ
เรื่องแรกยังไม่ได้ทำ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกอะคะว่าให้เราเล่นเรื่องแรกก่อนอะ
มาเอาก็คุณอยากเล่นเองผมไม่ได้มาให้คุณเล่นคุณอยากเล่นเองคุณอยากเล่นผมก็ให้คุณเล่นแต่ว่าเรื่องที่จะตบตีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สองอยู่ในหัวของผมแต่ว่าไอ้เรื่องแรกเนี่ยผมไม่ได้แบบต้องการแบบนี้ เพราะผมจะทำแนวเออเป็นหนังซีรีส์วาย
คุณคะคือตกลงไม่แสดงหนังเรื่องที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ยังครับเรื่องสองมีอยู่แล้วแต่ผมจะทำเรื่องแรกเป็นซีรีส์วายเพราะว่าผมอยากได้คู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ
เรื่องสองคือไม่ทำ
ยังครับ
นี่ฟันหักใครรับผิดชอบฮะใครรับผิดชอบฟันกรามหัก
ตอนเอาลงไปทำไมไม่เอามือยั้งไว้ล่ะ
ใจเย็นครับคุณคุณผู้หญิงนั่งก่อนคุณผู้หญิงนั่งก่อนครับอือคืออยากได้กับคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการครับเป็นซีรีส์วายอ่ะ
อ๋อต้องเป็นแบบชายกับชาย
ใช่ครับแต่ผมไม่รู้ว่ากำลังหานักแสดงที่ไหนครับ เขาเริ่มรู้ตัวเขาจะเริ่มมาหาผมแล้วครับครับผม
คุณคะ เอานักแสดงผู้ชายเหรอคะ
ครับผม
โลโลเต้เต้ผัวหนูไงคะ
โอ้เอามาทำไมอ้วนตุ๊ตะขนาดนั้น
อุ้ยเดี๋ยวเขาลดได้
ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่ต้องการพระเอกสภาพแบบนั้นคือต้องการแบบหนุ่มหล่อ
มีคนหนึ่งแนะนำอันนี้เล่นได้ทุกบท
ใครครับ
บอยเชนัทมาคอ
บอยเลี้ยงนกไงบอยเลี้ยงนก
บอยเชนัทมาคอ เล่นได้ทุกบทค่ะบทโรแมนติกบางทีก็ได้
เหรอ
บทขี้หงุดหงิดอันนี้เล่นเก่งเลยค่ะ
ครับผม
บทขี้หึงหวงนี่อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้บทเลี้ยงนกได้เก่งเลย
ผมไม่ชอบนักแสดงมานั่งไขว่ห้างแล้วกระดิกผมไม่ค่อยชอบครับ
ไม่เอาเหรอคะ
ไม่เอาครับ
โอ้
อยากได้ที่หล่อๆมีแนะนำไหมครับ
ล้อเล่นค่ะจริงๆแล้วรู้ว่าคือใครเธอก็รู้ดีว่าคือใคร
เจ๊
ไม่รู้นะ
ไม่ไม่รู้สิเขา เขายังไม่ได้กระซิบคุณเลย
ได้อยู่นะ
นี่ได้เลย
บอกเลยไม่ได้ครับ
ได้ค่ะให้เขาไปชวนเอง
เอ๋ยพีที
พี่บุ๋มพี่บุ๋ม
อ้าว
ฉันเก็บบัตรพีทีของใครได้ก็ไม่รู้เนี่ย
แม่แกนี่นิสัยใช้ได้เหมือนกันเว้ยมาเอามาให้พี่เลยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะเก็บบัตร พี ที Max Card เนี่ยคืนลูกค้าเขาเองเพราะถ้าลูกค้าเนี่ยไม่มีบัตร พี ที Max Card เนี่ยเขาเสียสิทธิประโยชน์มากมายเลยรู้เปล่า
อุ้ยสิทธิพิเศษอะไรอ่ะ
เอาก็บัตร พี ที Max Card Plus เนี่ยสมัครง่ายง่ายนิดเดียวเพียงแค่มีบัตรประชาชนใบเดียวนี่ก็สมัครได้แล้วสมัครปุ๊บรับส่วนลดปั๊บ ลดทั้งค่าน้ำมันค่าเครื่องดื่มลดค่าน้ำมันเครื่องแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการมากมายเลยรู้หรือเปล่า
โอ้โห ของเขาดีจริงๆนะเนี่ย
อ้าวพีทีเนี่ยอยากเห็นคนไทยอยู่ดีมีสุขอยู่แล้ว
อ้าวก็เสาร์อาทิตย์จันทร์นะ
ก็อยู่ทางอาทิตย์ไม่ไปเดี๋ยวมาเตะหงายท้องเลยไปดูเลยไปไป
โอ๊ย
นี่อย่าให้แม่บ้านมาฟ้องอีกนะ เข้าห้องน้ำแล้วไม่เคยกดชักโครก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่ เป็น เป็นไรพี่หลุยหน้าตาตื่นเลยแล้วเนี่ย
ก็พี่ไปธนาคารดิพอดีมันมีโจรปล้นธนาคารเว้ย
เฮ้ย
โอ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว
เอ้านี่โจรปล้นธนาคาร
เออ
แล้วไงต่อ
ทีนี้โจรน่ะมันต้องการที่จะฆ่าคนที่เห็นเหตุการณ์เว้ย
เอาแล้วไง
มันก็เดินเข้ามาเดินเข้ามามันไปถามลุงคนข้างๆที่ยืนข้างกับพี่อ่ะ
น่ากลัว
เขามาถามว่าเมื่อกี้แกเห็นฉันปล้นไหม แต่ลุงคนนั้นบอกว่าเห็นสิไอ้โจรมันยิงแสกหน้าตาคาที่เลย
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
เออ
โจรสมัยนี้มันน่ากลัวเนี่ย
ใช่
ยิงคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่
เออ
นี่แล้วโจรไม่ถามพี่เหรอ
เฮ้ยถามดิว่าเฮ้ยมันมาถามฉันว่าเฮ้ยเมื่อกี้แกเห็นฉันปล้นไหม พี่ก็เลยบอกว่าเมื่อกี้ผมไม่เห็นครับแต่คนที่เห็นเนี่ยเมียผมครับ เฮ้ยถ้าว่างนะพรุ่งนี้ไปรดน้ำเมียพี่ด้วย
รดน้ำ
เออ
เมียพี่เป็นต้นไม้เหรอ แม่เดี๋ยวนี้อำนิดอำหน่อยทำเป็นท้อนะเราเนี่ย
ไม่น่าเล่าเลยครับ
เอ้ยนี่กินอะไรป่ะเดี๋ยวผมไปซื้อ
พระเอกคู่จิ้นวายมาแล้ว
สวัสดีครับเฮ้ย
โอ้
อะไรครับเนี่ย
อะไรเนี่ย
อะไรของยังไม่เอาไป
อะไรคุณทำอะไร
เพลงไม่มาครับเดินไป
คุณทำอะไร
ก็เพราะลูกพี่นั่นแหละไม่ยอมไปเล่นหนังซีรีส์วายกับเขาเขาก็เลยให้ผมไปออดิชั่นเป็นพระเอกคู่ปลิ้น
คู่จิ้น
เออพระเอกคู่ปลิ้นเอ้ยคู่จิ้นนั่นแหละ
เออ
เออ
แล้วเป็นไงอ่ะ
แล้วเป็นไงล่ะพอไปออดิชั่นเขาบอกว่าพอได้พอได้
อ๋อพอได้เล่น
พอได้แล้ว